เรื่องจริง Night Life
นำเสนอโดยโค้กครบคนครบรสชาติ #ไม่เพรียวก็เปรี้ยวได้ นอกจากมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นตัวตนของผู้หญิงคนหนึ่งที่อดีตเนี่ยเธอเคยถูกคนบูลลี่ถึงรูปร่างของเธอในทางลบแล้ว ยังเป็น mindset หรือวิธีการคิด และก็มุมมองที่สามารถที่จะพลิกชีวิตจากลบ ให้กลับมาเป็นพลังบวกได้นะครับ กลับไปชมแนวคิดนี้กันอีกครั้ง ในเรื่องจริง Night Life กับซิลวี่ชีวิตคิดบวกครับ
ถ้าที่เริ่มจริงจังในการอยากเรียนร้องเพลงเลยอะค่ะ คือประมาณ7 ขวบ
7 ขวบร้องเพลงได้
ค่ะ
ตอนนั้นร้องเพลงอะไร
โอ้โห ตอนนั้นหนูมาเต็มมากหนูวิทนีย์ ฮูสตันเลย
จริงเหรอฮัลโหลอย่างนี้เลยเหรอ
จริง ใช่เพลงนี้เลย
เพี้ยนไหม
ไม่เพี้ยน
จริงดิ
จริง หนูมีคลิปใน YouTube ด้วยสามารถไปดูกันได้ค่ะ I will always love you ซิลวี่
เราร้องเพลงนี้ตั้งแต่7 ขวบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเรียนเพิ่มด้วย
ค่ะ
เพื่ออะไร
เหมือนเรารู้สึกว่าเรามี potential แบบหมายถึงพอเราร้องแล้วเรารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่เราทำได้ดี
อืม อืม
คือนิสัยอย่างอื่นเราอาจจะแบบอ่ะแบบเป็นเด็กเกเรชอบแบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยแต่มีอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกทำแล้วเราแบบชอบมากคือร้องเพลงอะค่ะ
อืม แม่ห้ามไหม
ไม่ห้ามเป็นเรื่องที่แม่สนับสนุนมาก
ซึ่งเป็นหนึ่งในน้อยเรื่องที่แม่สนับสนุน
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าดี เพราะมันทำให้เรากลายเป็นซิลวี่นักร้องของประเทศไทย
ค่ะ
ในทุกวันนี้ใช่ไหมอีกอย่างที่เธอคนนี้เป็นเจ้าของก็คือแฮชแท็กที่บอกว่าที่เราจะเห็นนะตาม Twitter ตาม IG ไม่เพรียวก็เปรี้ยวได้
ก็เปรี้ยวได้ค่ะ
แปลให้พี่ฟังหน่อย
มันเกิดจากวันหนึ่งอยู่ๆหนูก็ลุกขึ้นมากล้าใส่บิกินี่เวลาไปทะเล แล้วเป็นข่าว <laughs> เป็นข่าวดังมากว่า เฮ้ย นี่คือซิลวี่ภาวิดาณวันนี้
อืม
แล้วเขาอ่ะไม่เพรียวก็เปรี้ยวได้ หลังจากนั้นมาหนูเลยใช้แฮชแท็กนี้ตลอด เพราะหนูรู้สึกว่าหนูชอบคำจำกัดความอันนี้อะค่ะ
แล้วแฮชแท็กนี้เขาใช้ตอนไหนตอนทุกครั้งที่เราใส่บิกินี่เปล่าหรือเป็นแบบทุกไลฟ์สไตล์ที่เกิดขึ้น
ทุกไลฟ์สไตล์เพราะว่าหลังจากที่เราใส่บิกินี่เนี่ย เรามีความมั่นใจมากขึ้นที่จะกล้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เออมันดูเป็นคำนิยามที่เหมาะกับเราดี แบบเราก็ชอบเต้นด้วยแล้วก็ชอบแบบทำอะไรแบบ100%เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คือ ไม่เพรียวก็เปรี้ยวได้ค่ะ
คนอื่นเอาไปใช้ต่อไหม
ใช้
มีเหรอ
ใช่
ใคร
ก็คนที่มาติดตามเราแล้วได้รับแรงบันดาลใจจากเราอะไรเงี้ยค่ะพอเข้าไปส่องแฮชแท็กก็คือแบบเริ่มไม่มีแค่รูปเราแล้วจะมีรูปคนอื่นที่ใช้แฮชแท็กนี้เหมือนกัน
ภูมิใจไหม
มากค่ะ
และคิดว่าแฮชแท็กเนี่ยเราจะใช้ไปอีกนานเท่าไหร่
คิดว่ามันจะอยู่กับหนูตลอดไป
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราชอบแฮชแท็กเนี้ยแสดงว่าซิลวี่เองก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็น ผู้หญิงลูกครึ่งไทยอิตาเลียนผอมๆคนหนึ่ง
หนูเลิกมองแล้วว่าหนูอยากคือหนูเคยอยากเป็นอย่างนั้นมาก ตั้งแต่เข้าวงการมา
เพราะคนรอบข้าง
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
แบบนี้จะได้งาน
อืม
แบบนี้เป็น average
อืม
ของทุกอย่างที่จะสามารถ คนชอบ
อืม
คนอยากเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ฝังมาในหัวสักพักหนึ่งเลย
อืม แล้วเราเปลี่ยนความคิดนี้เมื่อไหร่
เปลี่ยนเมื่อ เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเองคือเหมือนเราลืมไปเลยหนู lost ไปเลยหนูลืมไปเลยว่าหนูชอบร้องเพลงมากแค่ไหนหนูลืมไปเลยว่า
อืม
หนูเคยมีความสุขกับ ความอ้วนของเราอะ <laughs> ความที่แบบเราก็น่ารักแบบชับบี้ของเราใช่ใช่เรามีความสุขกับตรงนี้แต่หนูลืมไปเลยเพราะว่าเสียงคนรอบข้างที่คอยอินพุตต่างๆนานาว่าเราควรจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าชับบี้ แล้วตอนนั้นใช้ชีวิตแบบนั้นแบบที่คนอื่นอยากให้เราเป็นน่ะ
ค่ะ
กี่ปี
โห นานมากเลยค่ะหนูเพิ่งจะมาแบบ มั่นใจในตัวเองได้ประมาณ 2-3 ปี ที่
แล้วตอนนี้อยู่ในวงการมากี่ปีละ
หลังๆมา ตอนนั้นหนู15ตอนนี้หนู10 ปีแล้วอ่ะ หนูกำลังจะ25
10ปี งั้นแสดงว่าตลอด7ปีที่ผ่านมาเราอยู่ในความคิดที่ว่าเราต้องเป็นเหมือนคนรอบข้าง
ใช่
ตลอดเลยเหรอ
ใช่
แล้วตอนนั้นเอาความสุขที่ไหนอะ
ไม่มีหนูก็เลยไป เกเรไปสักพักหนึ่งแบบ
อืม
ชีวิต dark ไปเลยค่ะก็คือชอบเที่ยวกลางคืนคือเหมือนแบบหาอะไรที่ทำแล้วเราแบบสนุกอ่ะก็คือกินเหล้า
อืม อืม อืม
เล่นยา
อืม
เล่นยาก็ผอมด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เล่นยาผอมซึ่งเล่นยาผิดนะแล้วทำให้ชีวิตพังมาเยอะมากแต่ตอนนั้นคือผอมขนาดไหน
ใช่ ใช่ ก็ผอมขนาดแบบ ผอมขนาดที่คนแบบเฮ้ยซิลวี่อย่างเงี้ยคือคนหลายๆคนก็จำไม่ได้แต่หนูผอมสุดได้แค่แบบ58เอง
ไม่นั่นก็ผอมนั่นก็ผอมแต่เราอยากให้ผอมขนาดนั้นปะ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้เหมือนกับให้ฟิตใน image ที่คนก็พยายามดันให้เรา
เคยอยากค่ะ
อืม
ตอนนั้นอยากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคน appreciate เรามากขึ้นอ่ะ
แล้วพอเรายิ่งเทคยาเข้าไปเรายิ่งผอมลง
ใช่
คนก็วิ่งเข้าหาเรามากขึ้น
ค่ะ
เห็นตัวเราในสปอตไลท์มากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอย่างนั้นอยู่นานเท่าไหร่
ก็ นานเลยนานแบบประมาณก็ 2-3 ปีเหมือนกันค่ะ
เหรอ
ใช่แล้วหนูก็ ไม่เป็นตัวเองคือหมายถึง หนูไม่โฟกัสแล้วว่าหนูอยากทำอะไร ในหน้าที่การงานของหนูหนูเริ่มโฟกัสแค่ว่า หนูจะทำยังไงให้หนูแบบ keep character นี้ไว้ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะคือไม่ได้โฟกัสเรื่องงานแหละ
อืม
โฟกัสแค่ว่า ผอมแบบนี้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
กว่าจะมาถึงจุดที่ใช้คำว่าใช้ชีวิตคลีนได้เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ มันผ่านเหมือนผ่านแต่เหตุการณ์ที่แบบทำให้เราเหมือนลงไปในหลุมดำอะค่ะเราไม่เห็นแสงสว่างในชีวิตเลยแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าพอได้คลีนมาเนี่ยเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยมันแย่ขนาดไหน
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นแล้วเราจะไม่กลับไปเป็นอย่างนั้นแล้วเราห้ามกลับไปเป็นแบบนั้นแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นนอกจากคุณแม่แล้วโทษตอนนั้นมีแฟนปะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
โอ้มันก็ไม่มีใครที่แบบจะดึงเราขึ้นมาเลยเหรอ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเพื่อนที่สายเที่ยวก็คือทุกคนก็ไปด้วยกันหมดเลยหลุมดำไปกันหมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะหนูเปลี่ยนเพื่อนไปเลย ตั้งแต่เลิก
หมายถึง
คือเลิก hang out กับเพื่อนกลุ่มเดิมเพราะว่าสังคมเป็นยังไงเราจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ใช่
หนูเปลี่ยนไปหมดเลยหนูเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหนูอยู่บ้านมากขึ้นหนูอยู่แต่กับแม่คือต้อง input ความคิดใหม่ๆดีๆ positive เข้ามาในหัวค่ะเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน
อืม ถ้างั้นบอกพี่หน่อยสิว่าคำว่า LGBT มีความหมายกับเราขนาดไหน
คือถ้าโดยส่วนตัวของซิลวี่เลยนะคะซิลวี่เป็นคนที่แบบ ไม่มองคน แบบ fix เพศ ซิลรู้สึกว่าซิลไม่ fix ว่าผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม
ผู้หญิงสามารถแข็งแรงก็ได้แข็งแรงกว่าผู้ชายก็ได้ผู้ชายสามารถนั่งร้องไห้อ่อนแอก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ซิลรู้สึกว่าเพศสภาพมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ว่าเราอยากเป็นแบบไหน
อืม
ณตัวซิลเองเนี่ยทุกวันนี้ซิลก็ ไม่อยากจะ label ว่าซิลเป็นเพศอะไรหรือชอบเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยซิลได้หมดเลยซิลมองคนที่ทัศนคติมากกว่า
อืม อืม เอาเป็นว่าแล้วแต่เราชอบ
ใช่แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละบุคคลเลยคืออยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้เลย
แล้วตอนนี้ซิลวี่เองสบายใจกับจุดยืนตัวเองใน LGBT หรือยัง
สบายใจค่ะสบายใจ
แล้วเป็นแบบนี้เป็นแบบเนี้ยเข้าใจคำเนี้ยแล้วก็ใช้ชุดแบบเนี้ยมานานเท่าไหร่ละ
โอ้ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แล้วคุณแม่ก็เข้าใจด้วย
งั้นแสดงว่าตั้งแต่เป็นซิลวี่เดอะสตาร์มาเป็น The Voice
ค่ะ
มีใครรู้ไหม
มีหนูนี่แหละรู้แต่ว่าแค่ไม่ได้พูดออกมาว่าเราแบบเปิดรับมากๆอะไรเงี้ย
เราชอบแบบนั้น
ใช่ค่ะไม่
อึดอัดไหม
ไม่ได้อึดอัดเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องเอามาแบบ เล่าให้ทุกคนฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่แค่พอณทุกวันนี้เนี่ยที่โลกมันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแล้วก็
อืม
LGBT เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนควรจะได้รู้ความรู้ตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากเป็นอีกแรงหนึ่งที่แบบเผื่อมีคนที่เขากำลังสับสนตัวเองหรืออะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมวันหนึ่งฉันตื่นมาฉันอยากแมนเฮ้ยเป็นทอมหรือเปล่าวะหรือว่าอีกวันหนึ่งฉันอยากเซ็กซี่เฮ้ยฉันเป็นอะไรวะคือ
อืม อืม อืม
มันเป็นได้หมดอะค่ะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน
ซึ่งนั่นก็คือที่มาของนี้คือพี่ยังงงว่าพี่มีเพื่อนที่เป็น LGBT เยอะมากเยอะมาก
ค่ะ
แต่คนที่เป็นน่ะพี่ไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดบิกินี่
อ๋อ
<laughs> เข้าใจป่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็เลยงงว่าเอ้าเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับช่างแต่งหน้าพี่ว่าแล้วอย่างงี้ซิลวี่ชอบแบบไหนวะขวาหรือซ้ายอ้าวแล้วทำไมมาใส่ชุด เข้าใจป่ะ
<laughs> ใช่คือหนูคือมันหลากหลายมากมันแบบมันมีเพศทางเลือกเยอะมากค่ะพี่พีเคแบบ
ใช่
ถ้าให้นั่งพูดอะชื่อเพศต่างๆแบบ pansexual queer
ใช่
transgender คือมันเยอะมากๆอะค่ะแล้วหนูเนี่ย วิธีการที่หนูใส่บิกินี่นั่นคือหนูต้องการที่จะ body positive ตัวเอง
อืม
แต่ ความชอบของเราเวลาที่เราจะไปชอบใครมันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
มันเหมือนเราก็ต้องไป รู้สึกกับอีกคนมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเรื่องการใส่บิกินี่คือเรารู้สึกกับตัวเอง เราอยาก
อืม
เผยแพร่เรื่องความมั่นใจของเราตรงนี้เราก็ทำ
งั้นอย่างนี้โอเคเรารูปร่างแบบนี้ ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบนี้เราชอบรถเข้าใจเราชอบเป็นของเราแบบนี้ โดนบูลลี่เยอะไหม
ที่สุดค่ะโดนตั้งแต่เด็กๆเลยอะเรื่องอ้วนเนี่ยโดนอยู่ละตั้งแต่สมัยเรายังไม่ได้เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำโดน
กี่ขวบ
ก็ประถมอะค่ะตั้งแต่ประถมใช่
เหรอ ตอนนั้นโดนยังไง
ก็อีอ้วนไอ้ช้างไม่มีใครจะมาชอบหรอกแบบผู้ชายชอบยากอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่า
อืม
ก็ไม่มีผู้ชายชอบแล้วแบบมีแต่ผู้หญิงมาชอบก็ happy นะ
แสดงว่าคิดแบบนี้ตั้งแต่เด็กเหรอ
ใช่
คิดแบบนี้เพราะคำพูดของคนนั้นปะ หรือจริงๆแล้วเราชอบของเราอยู่แล้วแล้วเอาคำพูดของคนนั้นมาช่วยเสริม
เราอะชอบของเราอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกให้ผู้หญิงแต่คำพูดต่างๆที่มาบอกว่าผู้ชายน่าจะชอบแบบนี้ยากเราก็เอามาเสริมด้วยว่าแต่ก็ไม่ว่าอะไรอะถ้าผู้ชายจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้หนูก็เคยมีแฟนเป็นผู้ชายนะ
อืม อืม อืม
<laughs> จริงๆจริงๆ
อันนี้นอกสคริปต์เลย งั้นขอเสริมหน่อย เมื่อไหร่
ก็ตอนช่วง 18-19 ค่ะ
เหรอ
ใช่คบตั้งปีกว่า
แล้วเขาเป็นผู้ชายแบบไหนแบบพี่ไหมแบบเนี้ยแบบผู้ชาย
แบบพี่เลยผู้ชายเลยใช่
จริงเหรอ แมนแมนจูงมือไปกินข้าวอย่างเงี้ย
ใช่
เอาแล้วเรารับได้ไงอ่ะ
ก็รับได้ก็แค่รู้สึกว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่แค่รูปร่างเขาเป็นอย่างนั้นแล้ว physical เขา ไม่เหมือนเราแค่นั้นเอง
อ่า แล้วทำอะไรแบบที่ แฟนก็ทำกันป่ะทุกอย่างเลยป่ะ
ทำ <laughs> ทำไม มันมีเยอะพี่พีเคแบบเนี้ยแบบเขาเรียกว่า pansexual
เออ
ค่ะ ก็คือ ได้หมดมองคนที่ข้างใน
เข้าใจเข้าใจเซนเซอร์กบอย่าเพิ่งกดปุ่มนะครับพี่แค่อยากรู้เอ้าแล้วความรู้สึกเราดีไหม
มากกว่า <laughs> ดีค่ะมันดีทั้งสองแบบเลย อย่างที่เคยคบผู้ชาย เคยคบผู้หญิง เคยคบทอม ทุกอย่างก็ดีใน mood ของมันหมด
อืม
อยู่แค่ที่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไง แล้วมันแค่มี moment แตกต่างกันแค่นั้นเอง
อ่ะงั้นกลับมาเรื่องไอ้ตอนที่ประถมหน่อยที่บอกว่าโดนเพื่อนล้ออีอ้วนเอยอย่างงู้นอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าในสังคมไทยเวลาเขาเรียกกันว่าอีอ้วนสำหรับคนในสังคมไทยเขาโอเคนะพี่อะโตเมืองนอกพี่ฟังแบบเนี้ยพี่ไม่โอเค
อืม อืม
แต่เราก็พูดอะไรไม่ได้
อืม
เพราะสังคมไทยบอกโอเคยูว่าโอเคไหม
หนูว่าไม่โอเค หนูว่า คนไทยติดตลกเกินไป เออ
ยังไง
หนูรู้สึกว่า อีกอย่างคนโดนอะไม่กล้าที่จะไฟท์เพื่อตัวเอง ไม่กล้าที่จะแบบว่า
อืม
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ไม่ชอบ
อืม
กลายเป็นคนที่โดนอะจะแบบฮ่าขำๆไปแต่ข้างในคือรู้สึก เพราะว่าเขาไม่มีความมั่นใจพอที่กล้าจะแบบว่าอ้วนแล้วไงวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนูว่าคือเราแก้คนอื่นไม่ได้ หนูอยากนะ หนูอยากให้คนที่บูลลี่คนอื่นอะ รู้สึกว่าตัวเองอะ เป็นคนที่นิสัยไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วอะหนูไปแก้ใครไม่ได้
อืม
นั่นคือสิ่งที่หนูรู้สึกและสัมผัสมานะ หนูเลยเปลี่ยนที่ตัวเองว่า จะทำยังไงดีให้อยู่กับคนแบบนี้ได้
อืม
หนูเลยเลิกฟังเสียงข้างนอก หนูฟังเสียงตัวเอง แล้วหนูก็กล้าพูดว่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้อง มีจุดยืนของเราอะ
แล้วเขาหยุดไหม
เขาก็หยุดนะ เขาหยุดเลย เวลาที่เรากล้าบอกว่า คิดว่าพูดแบบนี้โอเคเหรอ หรืออะไรเงี้ย เขาจะหยุดไปเลย
มีอะไรอยากจะแนะนำ เด็กๆอายุ15ที่กำลังผ่านสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วไหม
คือณ moment ที่แบบอายุ15มันจะมีแต่อารมณ์เนาะ
อืม
ขอให้เรามีสติ แล้วก็กล้าพูดในสิ่งที่เราคิดข้างใน ถ้าเราไม่โอเค เราพูดออกมาได้ แต่แค่พูดด้วย เหตุผล ถ้าเรามีเหตุผลผู้ใหญ่ฟังเราอยู่แล้ว
อืม
ให้เราพูดอย่างไม่ใช้อารมณ์อะเช่น สมมติถ้าสมมติเราโดนอะไรมา แล้วเราจะตอบกลับด้วยอารมณ์ว่าแบบ เฮ้ยทำไมว่าแบบเกรี้ยวกราดอะมันไม่มีใครฟังเราอยู่แล้ว
อันนั้นไม่ work
ใช่ไม่ work สิ่งเดียวที่ทำได้คือ พูดด้วยอารมณ์และนิ่งและความเป็นผู้ใหญ่อะแบบ ฉันไม่โอเค เราพูดได้เสมอว่าเราไม่โอเคตรงไหน เพราะทุกวันนี้อะคอมเมนต์บูลลี่หนูก็ยังมีนะ
เฮ้ยทุกวันเนี้ยเหรอ
จริงๆจริงๆ
ขนาดเราออกมาเงี้ยเหรอเขาบอกว่าไง
ใช่ ส่วนมากจะเป็นแบบคลิปเต้น หรือไม่ก็แบบคลิปที่ อย่างล่าสุดหนูลงรอยแตกเยอะๆแบบรอยแตกพวกรอยแตกของตัวเอง
ธรรมชาติอยู่แล้ว
ธรรมชาติใช่ หนูรู้สึกว่าหนูต้องการจะเผยแพร่ตรงเนี้ยว่าแบบ ทุกคนมีแล้วก็ไม่ต้องไปอายกับสิ่งที่เรามีอะไรเงี้ย คนก็จะมาแบบ น่าเกลียดอะไรเงี้ยคนคือหนูเป็นสายแบบต่อยหน้าหนูเอาให้เห็นเลย <laughs> หนูเอาให้เห็นว่านี่นะฉันมีรอยแตกแบบนี้ฉันอะไรอย่างงี้คือต่อยหน้าให้เห็นเลยแต่คนที่มาเม้นก็จะต่อยหน้าเหมือนกันก็คือแบบน่าเกลียดอุบาทหรืออะไรเงี้ยก็จะมีแต่หนูก็จะแบบไม่ใส่ใจ
สำหรับชาว LGBT ทุกคน สำหรับคนที่โดนบูลลี่ทุกคนอยากจะฝากอะไรถึงเขาเพราะเราหนักผ่านมาเยอะมากแล้ว
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะทุกคนว่า มองว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเจอมาก่อนเราไม่ได้แบบว่าเก็บคำของเขามารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโลกช่างโหดร้ายกับเราไม่ โลกมันโหดร้ายจริงๆแต่ว่าให้ทำความเข้าใจว่า เราสามารถเลือกโลกที่เราอยากจะอยู่ได้ก็คือ เลิกฟังเสียงของคนอื่นแล้วฟังเสียงของตัวเองมากกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ความคิดของเราโดดขึ้นมาเรารักตัวเองมากพอ self love เรามีมากพอเราจะไม่ใส่ใจความคิดของคนอื่นเลย
เชื่อนะครับว่าจะมีบางแง่มุมที่น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครอีกหลายคนโดยเฉพาะหลายท่านนะครับที่ตอนนี้กำลังขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือว่าปัจจัยอะไรก็ตามหญิงคนนี้จะเป็นหนึ่งในไอดอลของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำและก็กล้าที่จะเป็นตัวเองอีกครั้งครับ
เทศกาลเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยนะครับ พวกเราชาวเชียงรายเนี่ยได้มีโอกาสจัดงานต่อเนื่องมา 16 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 17 ก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวชาวไทย หรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ และข้อสำคัญนะครับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายนะครับ ที่ได้ร่วมกันจัดงานนี้แล้วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งว่าเมื่อฤดูหนาวมาถึงเนี่ยนะครับชาวเชียงรายก็เป็นเจ้าภาพ มีดอกไม้สวยๆในบรรยากาศที่หนาวเย็นสบายนะครับ แล้วก็ทุกคนมาเชียงรายแล้วเนี่ยก็จะประทับใจว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับ
สำหรับปีนี้นะคะเราจัดในรูปแบบของตัวตนชาวเชียงรายนะคะจะจำลองวิถีชีวิตแล้วก็รวมถึงบรรยากาศของเมืองเชียงรายจะมีดอยนางนอนซึ่งเป็นดอกไม้นะคะให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยค่ะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเราได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้จังหวัดเชียงรายของเราเป็นเมืองกีฬาหรือเป็น Sport City นะคะเราก็ จัดทำประติมากรรมดอกไม้ในรูปแบบของเมืองกีฬาด้วยนะคะผสมผสานกับวัฒนธรรมของท้องถิ่นแล้วก็วัฒนธรรมของชาติพันธุ์ซึ่งเชียงรายนั้นมีกว่า 30 ชาติพันธุ์ในเชียงรายค่ะดังนั้นก็จะมีมุมสวยๆมากมายนะคะที่จะให้ถ่ายภาพได้ชมบรรยากาศของงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 17 นี้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะได้ไปชมเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามนะคะนอกเหนือจากท่านจะได้ชมดอกไม้สวยๆในบรรยากาศของความหนาวเย็นของจังหวัดเชียงรายนะคะแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของมิตรไมตรีจิตของผู้คนในจังหวัดเชียงรายที่รอต้อนรับทุกๆท่านอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าท่านเดินทางตรงกับวันเสาร์นะคะเราก็จะมีดนตรีในสวนทุกวันเสาร์ให้ได้ชมกันด้วยค่ะส่วนท่านที่ชื่นชอบอาหารเหนืออร่อยๆเราก็ได้นำอาหารเหนือมาบริการด้วยพร้อมกับสินค้าท้องถิ่นของจังหวัดเชียงรายของเราด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของโควิดท่านไม่ต้องห่วงนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดเชียงรายของเรานำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายสาธารณสุขจังหวัดและบุคลากรทางการแพทย์และรวมถึงกองการแพทย์ของเทศบาลนครเชียงรายและกองสาธารณสุขนะคะซึ่งมีท่านนายกวันชัยท่านก็ดูแลอย่างเต็มที่ก็ถือว่าคัดกรองกันตั้งแต่หน้างานเลยนะคะและปีนี้ก็ได้กำหนดเป็นนโยบายกันนะคะว่าเราจัดงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามในรูปแบบของ New Normal จริงๆปลอดภัยค่ะ
สำหรับในปีนี้นะครับเราจัดงานเนี่ยวันที่ 26 ธันวาคมเป็นต้นไป ถึงวันที่ 10 มกราคมนะครับแล้วก็จัดบริเวณสวนสาธารณะกลางเมืองเชียงรายนะครับคือสวนตุงและก็โคมนะครับ
วันรอคอยคนดีอย่างน้อยเพียงเธอตอบคำรักคืน
เรื่องจริง Night Life